ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะพอดีกบไปตลาด Spanish หรือเม็กซิกันมา แล้วก็ไป ตลาด ฝรั่งแล้วก็ไปร้านไทย <laughs> พอดีจะไปส่งเงินให้แม่ค่ะกบจะมาให้เพื่อนๆดูว่ากบได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่กบได้อันนี้ร้าน Spanish นะคะได้แตงโมลูกเล็กมาสองลูก เหมือนเดิมนะคะ ซูมเอาที่รักฟีอ่าอะไรนะเลือกคนละลูกนะคะ อันนี้ของอ้าย
ดูก็ดูแล้วเหลืองเหลือง
ว่า แน่ใจ โอเคแล้วก็อันนี้ของกบนะแล้วกบก็ได้แตงลูกเล็กมานะคะหนึ่งหนึ่งถุงนะ แล้วก็ได้แครอท มาสี่ลูกนี่ กบได้มะนาวมาเยอะเลยเพราะกบไปร้านสเปนนี่กบจะซื้อมะนาวมาเป็นแบบนี้เพราะเขาขายเป็นกิโลเนาะ แล้วก็ตามมาค่ะ ได้มะละกอสุกมาหนึ่งลูก แล้วก็ได้แอปเปิล แอปเปิล green แอปเปิลเขียวนะคะมาห้าลูก เห็นไหมที่รักชุบ นี่ห้าลูกนะคะ แล้วก็ได้เนื้อมาเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวกบมาให้ดู มีหมูบด เนื้อ ชิ้นนะคะ อะไรนะ อ่าหูหมูหูหมู
Ear ear pig pig ear
แล้วก็ได้ เท้าไก่โอเคเรียกแบบนี้ก็แล้วกัน เพื่อจะไม่ได้ แล้วก็ได้เหมือนเดิมไปร้านนี้กบจะพลาดไม่ได้ก็คือขาหมูไซส์ใหญ่ของกบนะคะ ขาหมูนะคะ โอเคทีนี้ โอเคพูดดอนฟรีขนมปังไส้นี้มา อุ้ยมันแตกออกมาแล้วอ้วน
Queen.
เนี่ยนี่สองชิ้น
Mm.
โอเคทีนี้ก็ร้านฝรั่งนะร้านฝรั่งกบได้มาแค่ไม่กี่อย่าง ได้ ได้ จริงๆกบมีไข่แต่กบอยากจะเอาเนี่ยมาทำเมนูอีกเมนูหนึ่งนะได้ไข่มาแพ็คหนึ่ง แต่จริงๆกบต้องการแค่กล่องเฉยๆกบไม่ต้องการไข่เพราะไข่เยอะแล้ว แล้วก็นี่อะไรนะที่นั่น เออ แฮมแฮม
Smoke ham.
แล้วก็นมอันนี้กบขาดไม่ได้เพราะกบต้องดื่มทุกวันนะคะ แล้วก็ขนมปัง แล้วสิ่งที่กบจะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะนี่คือ องุ่น ชุบ
โอ้โห
อันนี้มันเป็นครั้งแรกที่กบ กบได้กินนะ แต่ไม่ใช่ผู้ผิดเป็นครั้งแรกที่กบซื้อเพราะกบได้กินกบยังไม่ได้กิน <laughs> เป็นครั้งแรกที่กบ ซื้อมากินนะคะเพราะเพราะกบเพิ่งเพิ่งเห็นนะปกติไปก็ไม่เคยเห็นแล้วกบเห็นช่องอ่าเฮียจีน้องจอยกินก็เลยเออสามีกบบอกเออลอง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 ซื้อมากินดู นี่เป็นแบบนี้ ถ่ายรูปให้หน่อย โอเค กบก็เลยแช่ ทุกครั้งที่กบได้ผลไม้มากบก็จะแช่แบบนี้นะคะแช่ด้วยเบกกิ้งโซดาเนาะโอเคมาทีนี้ ร้านไทยกบได้อะไรมาบ้าง ได้เฮลซ์บลูบอยมา สองขวดกบไม่เคยกินหรอกนะ คนที่กินก็คือคนที่ถ่ายเนี่ยค่ะ ได้นี้มาทำน้ำจิ้มเมี่ยงนะคะได้ถั่วตัด คนที่กินก็คือคนที่ถ่ายนะคะ ได้สตอมาหนึ่งแพ็คสตอ
อย่าสตอที่รัก บางคนก็ต้องการแรง
แล้วก็อะไร มะขามมะขามนะคะมะขาม ได้ ขี้เหล็กมาอยากกินแกงขี้เหล็กไง มะม่วง มะม่วงกวนอย่ากวนนะอย่ากวนนะอย่ากวนนะที่รัก แล้ว
All day, baby. All day.
<laughs> เส้นขนมจีนมาสามแพ็คนะยี่ห้อใหม่ด้วยที่รักไม่ใช่ยี่ห้อที่เรากิน แล้วนี่ค่ะกบก็ได้ น้ำพริกมา สอง สองกระปุก อันนี้น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกแมงดาโอเคได้แค่นี้ หมดไปร้อยเหรียญนะคะได้เยอะอยู่นะ ที่รักแพนกล้องให้เพื่อนๆชมแพน กบได้ไปร้อยกบจ่ายไปไปสามล้านกบได้ก็ได้เยอะถือว่าเยอะนะเพราะว่ากบเอาเนื้อเข้าไปแล้วเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆมามาดูตรงนี้ดีกว่า โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันเขาจะมีคราบแบบนี้เราจะต้องล้างนะ องุ่นจะต้องล้างให้สะอาดนะเพื่อนๆเพราะว่าเรากินทั้งลูกเนาะเราไม่เหมือนแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลนี่เรายังต้องบางเราก็กินทั้งลูกได้ และเราก็ปอกเปลือกแล้วกินข้างในก็ได้แต่องุ่นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปอกเปลือกได้เราต้องล้างทำความสะอาดให้ดีมากๆนะคะต้องแช่เบกกิ้งโซดาหรือแช่น้ำยาล้างล้างผลไม้นะคะล้างผักผลไม้ต้องทำความสะอาดให้ดีเลยไม่งั้นเราจะ ไม่ปลอดภัยนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ